สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปอกับคลิปนี้นะคะ ก็ ถ้าเจอหน้าค่าตากันแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าไม่มา unboxing มารีวิวอะไรสักอย่างก็คือมา react คลิปอะไรเงี้ยนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะปอยก็จะมา รีวิวนิตยสารของคุณมาร์กนะคะ Trendmo นะคะ เป็นนิตยสารประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง จริงๆปอยได้รับมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะ เพิ่งจะว่างมารีวิวว่าอย่างนั้นกันละกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แพ็คนิตยสารส่ง <laughs> นะคะอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้จะมารีวิวว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับนิตยสาร Trendmo นะคะ เล่มของคุณมาร์กเนี่ยก็จะมีสองปกด้วยกันนะคะ ก็คือปก A แล้วก็ปก B ซึ่งก็เป็นสีขาวกับสีดำนั่นเอง แต่ว่ารูปข้างในเหมือนกันนะคะ มันจะต่างกันแค่โปสเตอร์ที่เขาแถมมาในเล่มแล้วก็ photocard นะคะ photocard ที่แถมมาจะต่างกัน ซึ่งโปสเตอร์นะคะก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ random นะคะ แล้วก็ photocard จะมีอยู่ห้าแบบด้วยกัน ก็เป็น random เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่านิตยสารของพ่อเนี่ยจะดีงามขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย
กันที่
ปกนี้กันดีกว่านะคะ เป็นปก A นะคะ เป็นปกสีขาวนั่นเอง จะเป็นหน้าปกแบบนี้นะคะ ทุกคน หล่อเนาะ หล่อมากนะคะ แค่หน้าปกก็คือแบบ <coughs> แล้วนะ ก็คืออย่างที่ปอยบอกนะคะว่ามันจะเป็นปก A กับ B นะคะ ก็จะเป็นสองปกนี้ สีขาวกับสีดำนะคะ ปกดำก็จะเป็นแบบนี้ เท่ๆ คูลๆนะคะ ส่วนสีขาวก็จะหล่อดุจเทพเจ้ามาเลยนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค ปกก็จะเป็นหน้าหลังนะคะ แต่อีกปกหนึ่งอีกอีกฝั่งเนี่ยจะไม่ใช่มาร์กนะคะ คุณมาร์คขึ้นปกฝั่งนี้นะคะ ทุกคน โอเค อ่ะ เปิดออกมานะคะ สิ่งที่เราจะเจอ ก็คือท่านัง อันนี้คือ photocard นะคะ ทุกคน photocard ที่แถมมาก็คือจะ random หนึ่งเล่มต่อหนึ่งแบบนะคะ แต่มีทั้งหมดคือห้าแบบก็คือแบบต้องลุ้นเอาอะค่ะว่าใครจะได้แบบไหน แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีโปสเตอร์มาด้วยนะคะ โปสเตอร์อันนี้ มันจะมาเป็นแบบพับนะคะทุกคน ตื้อหนึ่งโอ้โห แบบเดียวกันกับ photocard เลย อันนี้เป็นแบบ random นะคะ โอเค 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 วิหล่อนะ เออเสียดายที่มันพับมาแล้วอะทุกคน จะมีบางคนนะคะที่ปอยเห็นอะเขาได้มาแบบไม่พับ แต่ปอยคือได้มาแบบนี้แล้วอะ อืม เสียดาย แต่ว่าก็คือ การพับอะไรก็ไม่สามารถกลบความหล่อของคุณเขาได้หรอกนะคะ หล่อ โปสเตอร์ดีมากค่ะทุกคน อันนี้คือโปสที่อีกแบบหนึ่งนะคะ โปสแบบแรกนะคะ ที่ได้มาเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูรูปข้างในเล่มกันบ้างว่าจะมียังไงนะคะ อ๋อ อันนี้คือปกใช่ไหมคะ เปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะเจอแบบนี้ค่ะ รูปเดียวกันกับที่เป็น photocard นะคะ แล้วก็แบบเดียวกันกับกับที่เป็นอ๋อโปสเตอร์เมื่อกี้เลย หล่อว่ะ เออ ดีเนาะ เฮ้ย รูปดีงาม ไหนขอค่อยๆเปิดนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทื่อหนึ่ง เอาจริงปอก็เพิ่งมีโอกาสเปิดดูแบบเต็มที่กับทุกคนวันนี้แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปอก็มัวแต่แพ็คส่งให้ทุกคนอยู่นะคะ อ่า หล่อจังเลย คุณเขาหล่อจังเลยอะค่ะแม่ เอ้ยดี ดีมากอะ เฮ้ยอย่ามองแบบนี้สิมาร์ค เราเขินนะ <laughs> เอ้ยนะคะ อันนี้รูปข้างใน จะมีสัมภาษณ์ด้วย โอเค นี่นะคะ โอ้โห ดีอ่ะ ทุกคนหล่อนะ หล่อจังเลยอ่ะพ่อ โหมาร์กอ่ะ คือมาร์กกับการถ่ายนิตยสารนิตยสารเนี่ย คือดีจริงๆ ดีมากๆเลยนะคะ <gasps> ทุกคน มันจะเป็นการรีวิวที่ไม่มีสตินะคะ <laughs> อารมณ์แบบหวีดรุ่นพี่อ่ะ ที่เราแอบชอบเขามานาน เออ หล่อว่ะ เฮ้ย ไม่มีที่ติเลยอ่ะพ่อ พ่อลุคนี้ก็คือแบบดี ดีมาก ไม่ว่าจะลุคไหนก็ดีมากๆเลยค่ะ ดีที่สุดในโลก <gasps> โอ้ my god ทุกคนรูปนี้ เฮ้ย ท่านมาร์ค โอ้ ซี อี โอ ต้วนทำไมดีขนาดนี้คะเนี่ย โหยรูปคือดีมากนะทุกคนเล่มนี้ อีกรูปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็หล่อ dark dark หน่อยนะคะ MarkTuan พี่เขาเป็นคนที่แบบ นะ เบ้าหน้าเทพเจ้าจริงๆนะ คือสำหรับปอยอ่ะ ในโลกของปอยอ่ะ คือMarkTuanคือที่สุดแล้วค่ะ จริงๆ คือปอยไม่คิดว่ามันจะมีคนที่หน้าตาดีแบบนี้ในโลก แล้วปอยก็ได้เจอเขาแล้วแบบ หลังจากเจอเขาอ่ะ ปอยบอกเลยว่าแบบ คือไม่มีใครที่หล่อชนะเขาได้อีกเลยในชีวิตที่เคยเจอ ทุกคน <laughs> จะว่าอวยเมนก็ใช่ แต่ว่าแบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาแบบหล่อแบบนั้นเลยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ my god อ่า อันนี้อีกรูปหนึ่งนะคะ อืม หล่อ ก็ยังคงยืนยันนะว่าMarkTuanกับรูปขาวดำคือแบบดีมากๆ จริงๆค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ สายตาแบบแบดบอย หล่อมากแม่ <laughs> ดีอ่ะ ดีดีดี คือดีมากๆ หมดหรือยัง หมดหรือยังมีเท่านี้หรอ เดี๋ยวนะ ดูอีกก่อน โอ้ที่เหลือก็จะเป็นคนอื่น อ๋อ หมดแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย คุ้มอยู่นะ รูปเยอะอยู่ คุณมาร์คก็คือแบบ เปิดเข้ามาก็เจอเลยอ่ะ อืม อันนี้คือปกแรกนะคะ เป็นปกสีขาว ปก A ของเรา โอเค ผ่านไปนะ โอเค ทีนี้เรามาดูปกสีดำกันบ้างนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ โอเค โปสเตอร์ที่ได้มากับปกสีดำจะเป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ยลองกัน ดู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  เห็นชัดปะ ชัดไหมคะ เดี๋ยวกดซูมให้ โอ้ยไม่ชัดอยู่ดีอะความหล่อถึงจะเบลอแต่ว่ามันก็ไม่สามารถลบล้างความหล่อของพี่เขาได้นะคะทุกคน <laughs> คือหล่อมากจริง แล้วก็โปสที่ได้มาในเล่มสีดำเป็นโปสแบบนี้นะคะ โอ้ อ๋อ เป็นรูปนี้นี่เองนะคะทุกคน เป็นรูปนี้นะคะ ก็คือถ้าใครที่สั่งนิตยสารกับปอย ถ้าเป็นเล่มสีขาวนะคะ โปสที่ได้ก็จะเป็นแบบแรก อันนี้ก็จะได้เป็นโปสแบบนี้ ถ้าใครสั่งที่เป็นปกสีดำนะคะ หล่อแบบ dark เหมือนกัน โอ้ my god ดี อันนี้คือ อันนี้คือโปสเตอร์นะคะ โอเค เดี๋ยวดูรูปข้างใน รูปข้างใน อ๋อ สรุปว่ารูปข้างในเหมือนกันนะคะทุกคน ต่างกันแค่ปก โปสเตอร์ แล้วก็ photocard นะคะ แล้วก็ photocard เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า แบบ random อย่างที่ปอยบอกนะคะ เมื่อกี้ทุกคนเห็น เห็นไปกี่แบบนะ สองแบบแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวปอยจะให้ดูว่า ห้า แบบที่ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้คือ photocard แบบ official เลย รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามก็จะเป็นรูปนี้ รูปที่สี่ก็จะเป็นอันนี้ รูปที่ห้านะคะ คืออันนี้ โอเค ห้าแบบนะคะ random ใครที่สั่งแบบครบห้าเล่มนะคะ ก็จะได้การ์ดครบห้าแบบนะคะ ส่วนใครที่ สั่งไม่ครบก็จะเป็นแบบ random ไปนะคะ แล้วแต่เลย นะทุกคนก็ดีงาม ดีงามมากๆเลย พลอยชอบนะ เสียดายที่แบบมันมาแบบพับ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็ไม่เป็นไร โดยรวมแล้วก็คือแบบนิตยสารดีมาก ก็คือแบบเป็นปกแข็งสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ photocard น่ะก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ หมายถึงว่า photocard อันเนี้ยก็คือไม่ใช่ photocard อ่อนๆเลย ก็เป็นแบบแข็งๆเลยค่ะ แบบแข็งๆแถมมาในเล่มเลย คือดีมากๆ Trendmo ทำดีอยู่นะ ในราคาประมาณนี้บอกก็ถือว่าคุ้มค่านะ คือเคยซื้อแบบอาจจะแพงกว่านี้ แต่ว่าของไม่ได้ดีเท่านี้ก็มี แต่อันนี้ก็คือแบบโอเคเลยแหละนะคะ ควรค่าแก่การเก็บมากๆเลยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่แบบสั่งกับปอยแล้ว ก็ปอยจะส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกๆคน ก็เห็นหลายคนทักมาหาว่าก็ได้ของแล้วอะไรแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดใครยังไม่ได้จริงก็ทักไลน์หาปอยอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ส่งครบให้ ส่งให้ครบทุกออเดอร์แล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ของไม่ครบมันขาดมันเกินยังไงก็ทักบอกนะคะ เพราะว่าบางคนอ่ะปอยส่งผิดก็มี สั่งหนึ่งเล่มส่งให้สองเล่มอะไรเงี้ย บางทีก็มีแบบนั้นเหมือนกัน ยังไงก็ทักมาบอกปอยอีกทีหนึ่งแล้วปอยก็ต้องขอโทษด้วย ส่วนใครที่ยังไม่มีและอยากมีในครอบครองนะคะ ตอนนี้ มันน่าจะเหลืออยู่ที่ปอยไม่เยอะแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าถึง ยี่สิบ เล่มไหมอะนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าใครอยากได้จริงๆก็สามารถทักไลน์ปอยมาได้เลยนะคะ ไอ ดี พี โอ วาย สองสามหกห้า นะคะ ทักมาถามได้ว่าเหลือไหมอะไรยังไงเนาะสำหรับนิตยสาร Trendmo ของพระเจ้านั่นเอง สรุปว่าคุ้มคุ้มคุ้มนะคะ คุ้มมากๆ รูปดี photocard ดี โปสเตอร์ก็ดีนะคะ ดีหมดแหละปอยอะ <laughs> อะไรที่เป็นของ MarkTuan ก็ดีหมดแหละสำหรับปอยนะคะ โอเคก็มารีวิวกันให้ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ รูปดีมากๆ เดี๋ยวสำหรับ Vogue ของน้องแบมแบมนะคะ เล่มเล่มมันจะเป็นเล่มของเดือนเมษาปอยคิดว่ามันจะน่าจะมาถึงประมาณสิ้นเดือนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวมารีวิวของแบมให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวปอขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 <laughs> บ๊ายบายค่ะ